สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ หก เดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของไบรตันนะครับเปิดสนามฟันเมอร์สเตเดียมหลังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหกเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนั้นไม่สามารถชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยพวกเขาทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอสองและแพ้ไปถึงสี่เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันผลคือเลสเตอร์ซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของการพบกันระหว่างไบรตันกับเลสเตอร์ซิตี้ทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านไบรตันนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางเวสต์บรอมวิชผลคือแพ้มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางเบอร์ลี่ผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องบุกออกไปเยือนทางไบรตันผมเชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้มีดีขอฟันธงไปที่เลสเตอร์ซิตี้สามารถบุกไปชนะทางไบรตันได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิคเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของดอร์ทมุนด์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคนะครับพวกเขาเปิดสนามอาริอันอารีนารังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา หก เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคผลคือบาเยิร์น มิวนิคสามารถบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของการพบกันระหว่างบาเยิร์น มิวนิคกับดอร์ทมุนด์ทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนผลคือชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางเมืองเช่นกับบักผลคือชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่เจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ผมเชื่อได้ว่าเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์น มิวนิคนั้นมีดีขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางดอร์ทมุนด์ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของยูเวนตุสนะครับเปิดสนามยูเวนตุสสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หก เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับลาซิโอทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียผลคือชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอ้นะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอศูนย์และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างลาซิโอ้ พวกเขาบุกไปเยือนทางโบโลญญาผลคือแพ้มาด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างลาซิโอ้ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านยูเวนตุสนั้นค่อนข้างดีกว่า ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกับมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว ในวันนี้จากการที่ยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอผมเชื่อใจทางเจ้าบ้านยูเวนตุสครับผมผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านยูเวนตุสสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางลาซิโอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ